สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะคะ ดูพ่อกินข้าว <laughs> มีปลานะคะ ปลาทอดจ้า แล้วก็ต้มจืด แครอทใส่ไก่ ใส่มะระนิดหน่อย มีหมกไข่มดด้วยนะคะ เมื่อกี้แม่กินไปครึ่งหนึ่ง <laughs> หมกไข่มด แล้วก็ไข่ตุ๋น พ่อข้าวคลุกกับไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็ ลูกชิ้นปั่น <laughs> ปั่นกับแครอท แล้วก็ไก่ <laughs> คุณพ่
ไม่เอาหน่อย
อย่างไป2ชิ้น ว่าจะทำให้หมด เดี๋ยวจะปอกฟักทองนะคะ ฟักทอง เอ๊ะเอ๊ะเออหล่อนะเนี่ยกินข้าว <laughs> ฟักทอง พ่อกำลังกินไข่มดนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่มารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จบคลิปแล้วนะอ่ะกินอีกเอ้อีกคำหนึ่งอีกคำเอ้เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว อ้ำโอ้พ่อเก่งจังเลย <laughs>